คุณพร้อมหรือยังที่จะพบกับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลัง และความภาคภูมิใจ รถบ้านส่องแสงแวววาว Toyota Hilux Revo Black Edition คันนี้แตกต่างจากที่คุณเคยเห็นจริงหรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณไปดูดีไซน์หรูหราภายในทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังและฟีเจอร์ที่น่าทึ่งทั้งหมดในคันเดียว ดีไซน์ด้านหน้า ด้านหน้าของ Hilux Revo Black Edition โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างชัดเจน และกันชนทรงสปอร์ตดีไซน์ทั้งหมด ช่วยเสริมให้รถดูแข็งแกร่ง และหรูหราสีดำทำให้รถดูทรงพลัง และพรีเมียมเหมาะกับผู้ที่ต้องการความมั่นใจเมื่อขับบนถนนทุกมุมมองด้านหน้าได้รับการออกแบบเพื่อดึงดูดสายตาและแสดงถึงความเป็นผู้นำในตลาด รถปิกอัพอย่างแท้จริง ด้านข้าง Hilux Revo Black Edition มาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอย 18 นิ้ว และมือจับประตูโครเมียมที่ทำให้รถดูบึกบึน และพรีเมียมเส้นสายด้านข้างออกแบบอย่างลงตัวเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในทุกการขับขี่ระยะความสูงจากพื้นทำให้พร้อมสำหรับการลุยออฟโรดในขณะเดียวกันก็ยังดูสง่างามเมื่อขับในเมืองเป็นดีไซน์ที่รวมทั้งความแข็งแรงและความหรูหราเข้าด้วยกัน ด้านข้าง Hilux Revo Black Edition มาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอย 18 นิ้ว และมือจับประตูโครเมียมที่ทำให้รถดูบึกบึน และพรีเมียมเส้นสายด้านข้างออกแบบอย่างลงตัวเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในทุกการขับขี่ระยะความสูงจากพื้นทำให้พร้อมสำหรับการลุยออฟโรดในขณะเดียวกันก็ยังดูสง่างามเมื่อขับในเมืองเป็นดีไซน์ที่รวมทั้งความแข็งแรงและความหรูหราเข้าด้วยกัน ด้านหลัง ด้านหลังของ Hilux Revo โดดเด่น ด้วยไฟท้ายทรงเพรียวทันสมัยที่เพิ่มความหรูหรา และความคมชัดโลโก้ Toyota ตัวใหญ่ ที่ติดตั้งกลางประตูท้าย ช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวและบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งมุมมองด้านหลังทั้งหมดถูกออกแบบ ให้สมดุลกับความสปอร์ตและความบึกบึนทำให้เมื่อมองจากด้านหลังรถคันนี้ยังคงสะท้อนความพรีเมียมและย้ำเตือนว่ามันคือ Hilux Revo Black Edition ที่ไม่เหมือนใคร ภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo Black Edition ถูกออกแบบให้เหมือน SUV ระดับหรูมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบแอร์อัตโนมัติ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันวัสดุตกแต่งในห้องโดยสารทั้งหมด ใช้คุณภาพระดับพรีเมียมทำให้ทุกการเดินทางไม่เพียงแต่สะดวกสบายแต่ยังเต็มไปด้วย ความหรูหราเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานครอบครัวและการเดินทางไกล เครื่องยนต์และสมรรถนะ Hilux Revo Black Edition ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร ให้กำลังแรงบิดสูงขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 พร้อมช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานรถคันนี้สามารถรับมือได้ทั้งถนนลาดยางทางเขาและเส้นทางออฟโรดทุรกันดารอย่างมั่นใจระบบเกียร์ทันสมัยช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว Hilux Revo จึงไม่ใช่แค่รถปิกอัพที่บรรทุกหนักได้แต่อย่างเป็นรถที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ความปลอดภัย Hilux Revo ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับและผู้โดยสารมาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเบรกขั้นสูงเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเดินทางในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือออกไปผจญภัย บนถนนลำบาก Hilux Revo Black Edition ก็พร้อมดูแลคุณตลอดเส้นทาง สรุป เหตุผลที่ควรเลือก Toyota Hilux Revo Black Edition เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถปิกอัพแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความหรูหราความมั่นใจ และความภาคภูมิใจในทุกการเดินทางดีไซน์ที่แข็งแรงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และความปลอดภัยสูงสุดทำให้ Revo เหมาะกับทุกสถานการณ์ Toyota Hilux Revo Black Edition ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณลุยทุกเส้นทางด้วยความภาคภูมิใจ